ถ่ายยังถ่ายยัง
กูกูโกงไหนเหี้ย เอ้ยอย่าถ่ายเกินห้านาทีนะมึง ถ่ายเกินห้านาทีแม่งอัพยาวเลย อัพยันหกโมงอ่ะห้านาทีอ่ะ
เอาเอา กูก็ถ่ายแค่หนึ่งนาทีดิ
มาตัวสอง โค้งหนึ่งนาที
สิบสองสิบห้า
เอาเข้าไม่เกินเนี่ย
นั่น
มาแล้วเยสดาบโคตรเท่
เอาเดินสิเหี้ย
เดินเดินเดิน
เอาเดินรอบห้องตัวนี้พี่นะ
ยังเกิดไม่หมดไอ้สัตว์
ไป เก็บมา
มึงยังไม่โดนเลย
เนี่ย
มาแล้ว
เรียบร้อยไปเลย
เออ
เยส
เอออย่าเพิ่งกดโจมตีที่ซ่า กด A เพื่อกระโดดกด S เพื่อป้องกันกด D กด D เพื่อโจมตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหยุดเฉยๆก่อน
เอโอ้ยเหี้ยโคตรแหลกเลยสัตว์
โอเคไปเลย
เดินไปตรงบอส
เอาพวกเราเนี่ย
อย่าเพิ่งก่อนกด A กด A D D โอ้ยเชี่ยไม่ทัน
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย สายขวาสายขวาดิ
ไปวิ่งวิ่งหนีก่อน
เออไอ้เหี้ยเข้ามาเข้ามา
เออยี่วิ่งวิ่งวิ่ง
อีก
ลองวิ่งวิ่งวิ่งกระโดด
เอ็งมองรู้เรื่องเหรอตัวไหนตัวเองแค่มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ข้ามองเรื่องอะไรไง T O N G G G น่ะ
นี่สัตว์เจอตัวนี้หน่อยเป็นไงต้องกดดีค้าง
อ๋อ
ดีค้างนี่โดนโดนปล่อยฟันดีค้าง ไป เออดีแล้วเอ้ยเอออีเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ แดกยาก่อนกดแอร์จับพ่อนะ
กดตัวอะไรอ่ะ
เอาแดกยากดตัวเอง ยิบหายแม่งแดกไปแล้วมึงฟันมันนี่ฟันมันนี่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 ฟันเหรอเคหนึ่ง เค โอ
สิมึงหันไปหามันดิเหี้ยมึงหันหากำแพงทำไมล่ะ
เออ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 หลับเออเรียบร้อยสอง
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอเล่นมั่งดิเดี๋ยวกูขอลองเล่นมั่ง
เคโอ เนี่ยไอ้ตองนี่นี่พัดถอยมาพัดถอยมา นี่เดี๋ยวกูเล่นให้ดูนี่ตอง ต้องกดเนี่ยเลยมึงต้องดูไว้พีพีดีเว้ย มานี่กูโดดออกจากวงก่อนเอ้ยเจอดาบดาบเชี่ย ไอ้พวกเคี้ยทั้งหลายมึงมันนี่เลยนะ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 มึงมันนี่อ่ะไปไปนู่นแล้วนี่
นู่นนู่นนู่น
มึงแค่สองแค่โอ้นี่มึงเอาไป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 กูแจก รถแรกแจกแถมเอาไป ไม่ต้องแย่งคิวกันได้ทุกตัว ได้ทุกตัวไม่ต้องแย่งคิวไม่ต้องไม่ต้องแย่งกัน
เมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้เราโดนตัวอะไรวะกระเด็นเลย
โดนไอ้เหี้ยมังกรแดงนี่ไงมึงเป็นควยอะไรเออ มึงกันเหรอมึงกันเหรอเออเรียบร้อยตาย
เอ้ยสามโมงอันนั้นสามอันนั้นแล้วนะ สี่โมงครึ่งสอง สี่โมงสามสองนะ
เออเนี่ย เป็นควยแล้วว่ามังกรแดงตัวยาวไงมึงอะโชว์อยู่ได้
สี่โมงสามสองแล้วนะ
เออไป ฟันบอสกันเถอะ ห้องตายเออหลับเลยกู
เออแก้ผ้าเลยไอ้สัส
ทำไมถึง
เฮ้ยมีแกงอยู่ตัวหนึ่ง
แก้ผ้าเลย
ไม่แก้ผ้า
แก้ผ้าเลย
มัดเอามือฉันอะ
ไอเป็นตัวอะไรเนี่ยตัวนี้เหรอ
โอ้ร้อนที่หมายเลยคอมึงอ่ะทางแล้วมะ
มันมันคือที่ระบายอากาศเว้ย
เดี๋ยวแต่เหี้ยแล้วโคตรร้อนเลย
อันนั้นพวกเองเหรอที่เดินตามเองมา
เนี่ยตรงนี้ยังร้อน
เอออันเนี้ยเดินนำหน้ากูเนี่ย เนี่ยตัวกู T O N G เนี่ย
ดีมสามนะสามนาทีอะ
สัตว์แน่จริงต่อยโดนกูดิว้ายจูหมาว้าย ห้องตายแล้วจริง
มีสามนาทีแล้วนะ
เอ้ยมึงไปฆ่าบอสไอ้เหี้ย
ยัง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  ยังไม่สามนาทีเออหายแล้วยังยังอันอันนี้นาฬิกาไม่ตรง
ไอ้นี่นาฬิกามึงอ่ะ
นี่
เออน่ะสามนาทีไม่เป็นไรหรอก เออเจอเจอดาบ ดาบกูไอ้ยัดมัง ไปดาบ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 
ไอ้ทีมสี่แกะสี่นาทีแล้ว
เออดาบ
สี่แล้วสี่แล้ว ไอ้นี่สี่นาทีแล้ว
ได้ดาบยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูอัพให้ไวขึ้นไปเดิมกูรู้วิธีอัพไว ยัดมากมึงเก่งนักเหรอฮะมึงเก่งนักเหรอฮะอุ้ยเจออะไร
เอดีดิเอดี
เรียบร้อยหลับเลย
เอดีไอ้ซ่า
เมื่อกี้ชนะอยู่
เอดีเอดีเอดี
หยุดเลยไหม
เออหยุดเลยหยุดเลย มึงดูเด็ก ใกล้แล้ว
เดี๋ยวเวลากูเกิดกูหยุดเลยก็แล้วกัน หยุดนะแล้วมึงจะต้องรู้ไหมเนี่ย
ไอ้เชี่ย สี่นะ
นี่นี่ไม่เป็นไรหรอกสีก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวกูหยุดก่อน จุงเอาหันมาสิ ห้องเป็นนักปิดตาไง แน่